สนับสนุนข่าวโดย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร
อยู่ประมาณนั้น
อบอุ่น นะครับ พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานั้นไม่มีคำว่าอบอุ่นนะครับ แต่ในงานแถลงข่าวของ
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเราเป็นกลุ่มสตรีของท่าฉลอมท้องถิ่นท่าฉลอมนะคะคือเราไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลเราเป็นอิสระของกลุ่มมวลชนในในในท้องถิ่นท่าฉลอมค่ะแล้วเราก็ปีหนึ่งก็มีกิจกรรมต่างๆก็หลายๆกิจกรรมอะไรบ้างครับ น้ำท่วมเราก็ไปช่วยเหลือนะคะหรือว่ามีคนแก่มีเด็กที่แบบไม่มีการศึกษาเราก็โอเคที่เราจะช่วยเหลือถ้ามาบอกกับเรามาขอเราเราก็ยินดีช่วยเหลือค่ะ นะคะ
วันนี้มาช่วยกันกี่คน
ค่ะก็ยินดีที่มาช่วยกันก็ตอนนี้ก็มีอยู่ที่เก้าสิบ มีอยู่เก้าสิบ ที่ใส่เสื้อสีส้มนี่ใช่หมดแล้วของเราจะมีเสื้อเจ็ดสีนะคะจะวันอาทิตย์ ถึงวันจันทร์ค่ะแล้วพวกเราจะไปทำกิจกรรมต่างๆที่ไหนก็แล้วแต่เราจะไม่ต้องถามว่าใส่เสื้อสีอะไรก็ให้ดูสีตามวันนะคะ แล้วแล้วเราก็ไม่ขึ้นกับรัฐบาล ไม่ใช่สตรีรัฐบาลนี่คือสตรีอิสระในท้องถิ่นท่าฉลอมค่ะ
ของงาน
ปลาทูอร่อยๆของที่นี่อย่างเต็มที่เลยนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันปลายธนาอัมพุทธจากรายการจากรายการ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะนี่แหละค่ะเรามาแจ๋วพาเที่ยวพากินกันที่นี่เลยนะคะก็ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมครั้งที่สี่นะคะชมนกดูอ่าวชิมปลาทูสาวที่ท่าฉลอมและก็อีกหนึ่งงานใหญ่ค่ะก็คืองานประเพณีนมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิมท่าฉลอมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะสองงานใหญ่จัดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันวันนี้ก็เลยมาแถลงข่าวสองงานใหญ่นี้ที่นี่นะคะและก็จะมีผู้ที่มาร่วมให้ข้อมูลหลากหลายท่านทีเดียวค่ะแต่วันนี้ต้องบอกว่าเดินเข้ามาที่นี่นอกจากอาหารทะเลที่ยั่วยวนตายั่วยวนท้องแบบนี้แล้วนะคะได้เห็นความรักความสามัคคีของกลุ่มคนนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามีรอยยิ้มน่ารักน่ารักจากหลายๆส่วนค่ะอย่างเสื้อสีส้มนี่ขอเสียงปรบมือให้กับสมาชิกกลุ่มพลังสตรีท่าฉลอมใช่ไหมคะ น่ารักมากค่ะต้อนรับอบอุ่นจริงๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีพี่ๆจากอะไรนะคะกลุ่มประมงชมรมอวนดำด้วยใช่ไหมคะนี่ขอเสียงปรบมือหน่อยอาหารทะเลอร่อยๆค่ะ ท่านเลขานุการสมาคมการประมงจังหวัดสมุทรสาคร และท่านที่ปรึกษาชมรมอวนดำจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ต่อด้วยผู้แทนบริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะที่มาอยู่ในวันนี้เราถือว่าร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะเพื่อทำให้งานทั้งสองงานประสบความสำเร็จและอย่างที่บอกนะคะว่ามีสองงานอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันก็คืองานประเพณีนมัสการพระโพธิสัตว์จากพ่อเมืองก่อนเลยดีกว่าค่ะเรียนเชิญค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะคุณอภิชาติโตดีหลกเวชได้กล่าวถึงการจัดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
มณฑลไกรวัฒนุสรณ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามท่านอังคณาพุ่มปากานะครับ ท่าน สุวรรณแสงสุขเอี่ยม ท่านประธานคณะกรรมการกลุ่มพลังสตรีท่าฉลอมท่านพรจิตสร้อยเพชร ตัวแทนขององค์กรภาคเอกชนที่เข้มแข็งในจังหวัดสมุทรสาครหลายองค์กรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสื่อมวลชนทุกแขนงและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นงานใหญ่อีกวันหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครเรานะครับนะครับเหตุที่ต้องจัดงานใหญ่ๆให้ได้หนึ่งครั้งเนื่องจากว่า เราเห็นว่า สมุทรสาครเป็นจังหวัดปริมณฑลซึ่งติดอยู่กับกรุงเทพนะครับชาวกรุงเทพถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยท่านไม่รู้จะไปไหน ท่านขับรถมาเพียงสามสิบกิโลเศษๆนะครับที่นี่เป็นแหล่งอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดต้องใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยได้นะครับเราของ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะไม่ใช่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือไทยยูเนียนโฟรเซ่นนะครับแล้วก็มีโรงงาน หลายโรงงานที่เกี่ยวข้องกับประมงต่อเนื่องนะครับเพราะนั้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีอ่าวไทยนะครับมีสมาคม ประมงที่เข้มแข็งที่สุดในประเทศไทยเนื่องจากเรามีกองเรือครับแล้วก็มีชายฝั่งทะเลอ่าวไทยยาวประมาณสี่สิบ อยู่ถึงเจ็ดแสนกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขณะนี้คือ จังหวัดพยายามสร้างความ ในท้องทะเลเนี้ยขณะนี้ผมเรียนท่านว่าอ่าวไทยเราทะเลค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับท่านจะเห็นได้ว่า เรามีปลาวาฬบูด้าบูด้าวันเดียวที่สมุทรสาครถึงหกตัว นะครับแล้วก็ในเดือนกรกฎาเนี่ยเราพบปลาวาฬบูด้าเนี่ยมาอยู่ปากแม่น้ำท่าจีนถึงสามตัวนะครับเพราะนั้นขณะนี้ผมเรียน ท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนชาวไทยว่า จังหวัดสมุทรสาครพร้อมนะครับในเรื่องการจัดงานใหญ่ๆแล้วก็โดยเฉพาะท้องทะเลของเราเนี่ยขณะนี้ต้องถือว่าอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ที่สำคัญขณะนี้ วัดการจัดงานดีๆอย่างนี้นะครับก็คือการจัดงานเทศกาลปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมซึ่งจัดเป็นครั้งที่สี่นะครับท่านจะเห็นว่าพลังความร่วมไม้ร่วมมือขณะนี้ค่อนข้างเข้มแข็งข่าวนะครับก็ขอความร่วมมือท่านเผยแพร่ข่าว การจัดงานเทศกาลปลาทูของเราที่ท่าฉลอมนะครับให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปขอบพระคุณครับ
รองผู้ว่าการจังหวัดประธาน แถลงข่าวและคณะกรรมการทุกท่าน ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร มีความยินดีและต้อนรับนักท่องเที่ยว และท่านที่สนใจเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพการจัดงานประเพณี มนสการพระโพธิสัตว์กวนอิมท่าฉลอม และเทศกาลปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมโดยตลอดทั้งนี้เพราะตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่น ที่เอื้อประโยชน์ ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นอย่างแท้จริง ซึ่งอาชีพประมงคืออาชีพหลักของชาวสมุทรสาครซึ่งโดยภูมิหลังของกระผม อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าผมเติบโตและประกอบอาชีพประมง ผมขอยืนยันว่าปลาทูก้นอ่าวปลาที่ หนึ่งทะเลโคลนสองเป็นปลาสองน้ำ เพราะแม่น้ำน้ำจืดลงไปเนี่ยเขาเรียกปลาสองน้ำจะกินอร่อยที่สุด ผมใช้คำว่าในประเทศไทยสู้ที่นี่ไม่ได้นะครับนั้นอยากจะฝากสื่อมวลชนทุกท่านเชิญชวนให้ ชาว ประชาชนทั่วประเทศมา ท่องเที่ยวและมาชิมปลาทูอร่อยราคาถูกของสนุกโดยทั่วกันขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครค่ะคุณมณฑลไกรวัฒนุสรณ์นะคะของดีราคาถูกอร่อยอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะลำดับต่อไปค่ะในภาพรวมของการท่องเที่ยวต้องบอกว่า ทางสมุทรสาครก็มีของดีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะให้ทางประชาชนทั่วไปได้มาท่องเที่ยวโดยคุณอังคณาพุ่มพกาค่ะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะท่านอภิชาติโตดิลกเวชท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครคุณสุวรรณแสงสุขเอี่ยมนะคะผู้ร่วมแถลงข่าวบนเวทีแห่งนี้นะคะผู้ร่วมจัดงานทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะคะก็ขณะนี้ก็จะเริ่มเปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะคะหมดฝนกันแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่หลายๆท่านได้นำเรียนนะคะว่าปลาทูในอ่าวไทยเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่จะมีรสชาติอร่อยมากที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะซึ่งในจังหวัดสมุทรสาครค่ะก็ได้จัดงานเทศกาล ปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งยกเว้นไปเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากว่าเกิดมหาอุทกภัยนะคะก็เลยเลื่อนไปในครั้งนี้ก็จึงนับเป็นครั้งที่สี่นะคะและในช่วงเดียวกันก็จะมีการจัดงานนมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิมท่าฉลอมควบคู่กันไปด้วยนะคะดังนั้นในสองงานนี้ค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ให้การสนับสนุนในการจัดงานมาโดยตลอดแล้วก็รวมทั้งได้บรรจุไว้ในปฏิทินท่องเที่ยวต่างๆนะคะรวมถึงเชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทั้งสัมภาษณ์ในสื่อต่างๆแล้วก็ในเรื่องของไม่ว่าจะเว็บไซต์ของทททนะคะเว็บไซต์เที่ยวภาคกลางแล้วก็
ในนี้บอกว่ามีเรื่องของปลาทูใจสองด้วยเหรอคะต้องถามคนท่านนี้แล้วปลาทูใจสองนี่คืออะไรคะคุณกำจรมงคลตรีลักษณ์ค่ะนายกสมาคมการประมงสมุทรสาครค่ะ
กราบเรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อภิชาตินะครับโตดิลกเวชนะครับ กราบเรียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับกราบเรียนท่านผอ.ท่องเที่ยวนะครับ กราบเรียนท่านประธาน ท่านสุวรรณนะครับราชหล่อนะครับแล้วก็กราบเรียนท่าน ประธานชมรมคนดำนะครับจริงๆแล้ว งานครั้งนี้จัดขึ้นได้ก็เนื่องจากกลุ่มพลังสตรีและชาวท่าฉลอมตลอดจน ข้าราชการแล้วก็ส่วนร่วมนะครับหลายๆส่วนร่วมร่วมกันนะครับครับผมนายกำจรมงคลตรีรัตน์นะครับนายกสมาคมการประมงสาครในส่วนของทางสมาคมนะครับรับในส่วนของการจัดนิทรรศการนะครับการระบบนิเวศที่เกี่ยวกับวงจรชีวิตของปลาทูนั้นนะครับทางสมาคมได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐทุกหน่วย
ที่จับที่เก่งที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่สมุทรสาคร ปัจจุบันนี้ที่สมุทรสาครมีเรือที่จับปลาทูโดยเฉพาะและเป็นมืออาชีพ ร้อยกับสองลำ ผมมีรายชื่อนะปัจจุบันที่ออกอยู่ร้อยกับสองลำที่อื่นผมไม่พูดถึงนะ และปลาทูถามว่าปลาทูสมุทรสาครทำไมถึงอ้างว่าอร่อยใช่ไหมปลาทูได้อ่าวตัวกอตัวกอไก่นะจะเป็นสมุทรสาครก็ดีสมุทรสาครสงครามก็ดีสมุทรปรา การก็ดีคืออ่าวไทยของเราเนี่ยเป็นลักษณะตัวกอใช่ไหมจะเป็นทะเลโคลนนะอาหารไม่ใช่อร่อยเฉพาะปลาทูนะครับสมุทรสาครอาหารทะเลทุกชนิดที่อยู่หน้าอ่าวสมุทรสาครแม้แต่กุ้งหอยปูปลาทุกอย่างอร่อยหมดไม่ใช่คุยนะท่านมาชิมได้เลยนะอร่อยมากนะถามว่าทำไมเราถึงต้องจัด งานปลาทูหน้านี้ ปลาทูนะครับไม่อร่อยทั้งปีนะครับ ช่วงเดือนเนี้ยนะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะจะเป็นปลาทู หน้าฝนหลังจากฝนตกแล้วน้ำก็จะจืดนะจากน้ำเค็มจากฝนตกมาผสมกับน้ำจืดทำให้เป็นปลาสองน้ำอย่างที่ท่านนายกบอกอีกหนึ่งน้ำท่วมจากอ่าวต่างๆลงมาผสมก็เป็นปลาน้ำก่อยปลาสองน้ำประกอบกับทะเลโคลนอีกนะ ก็ทำให้ปลาทูของเราอร่อยมากนะมาทานเราก็ถึงได้จัดโอกาสช่วงนี้ว่าจัดงานเทศกาลปลาทูที่อร่อยนะแล้วก็มีเรือจับปลาทูมากมายเราจะออกไปจากอ่าวสมุทรสาครเนี่ยถ้าท่านมาอยู่ตรงนี้ท่านจะเห็นเลยนะครับว่าประมาณสามโมงเย็นเรือของเราประมาณร้อยร้อยฝรั่งเนี่ยจะเดินทางออกไปจับปลานะหลังจากจับปลาในกลางคืนเนี่ยหน้าอ่าวมหาชัยเนี่ยเราจะเดินทางประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงเราก็เริ่มจับปลาได้แล้วใช่ไหมแล้วก็สามโมงเช้าตั้งแต่สองโมงสามโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าเรือก็จะเดินทางเข้ามาเรือปลาทูนี่นะครับเข้าทุกวัน ปลาทูถ้าเกิดไปดองค้างหรือไปแช่ฟิตถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่คุณภาพมันเปลี่ยนนะแต่ถ้าจะกินให้อร่อยต้องกินวันนั้นนะคือตายแล้วไม่กี่ชั่วโมงอย่างเช่นปลาที่เอามาโชว์เนี่ยผมกล้ารับรองได้ปลาที่ตายมาไม่ถึงไม่ประมาณไม่กี่โมงเขาวางเมื่อตอนตีสี่ตีห้าแต่เราแถลงข่าวช้านี่มันก็หลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะรับรองสดอร่อยแน่นอนนะท่านมางานปลาทูท่าฉลอมไม่ผิดแน่นะรับรองได้ครับขอ
คณะสื่อมวลชนท้องถิ่นที่นี่นะครับ ก็อยากจะทราบว่า ห่วงนะห่วง ห่วงเรื่องจำนวนของปลาทูที่ที่จะมา ขายในงานนะครับเพราะว่าใน ปีที่ผ่านๆมานั้นผมรู้สึกว่าจำนวนจะไม่เพียงพอกับผู้ที่มาเที่ยวงาน ผมมีเพื่อนนะที่มาเคยมาจากกรุงเทพนะฮะเขาต้องการที่มาซื้อปลาทูที่นี่โดยเฉพาะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
แต่พอมาในงานเขามาปรากฏว่า ไม่มีปลาทูให้เขาซื้อ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะคุณคือว่าเราทำไม่ทัน
ครับเดี๋ยว
ทำไม่ทันคนซื้อเยอะ
ครับ คือที่ผมว่านี่คือปลาทูสดนะครับ
อ๋อ
คงไม่เกินสิบตัวหรือสิบเอ็ดตัวแต่ปลาทูที่ท่านไปซื้อกินที่สามตัวโล สองตัวโลห้าตัวโลอะไรเงี้ยเป็นปลาทูต่างประเทศมีอินปลาทูอินเดียก็อินโดบังกลาเทศปากีใช่ไหมถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ผมกล้ารับรองว่าอร่อยสู้ปลาทูของเราไม่ได้
ค่ะ
เราตัวเล็กจริงนะอย่างที่เขาบอกว่าปลาทูสาวนะสาวมันก็จะต้องดีกว่าแก่นิดนึงขอโทษคนแก่ด้วยนะครับ
ไม่มี
ขอบคุณครับ
เราไม่มีคนแก่ใช่ไหมคะมีแต่สาวๆขอเสียงสาวๆหน่อย ไม่มีไม่มีเราสาวกันทั้งงานเลยนะคะเอาละเรามั่นใจละเรื่องของจำนวนปลาทูมีต่อใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะจากที่ไหนคะ
จากสื่อส่วนกลางนะคะ
สื่อส่วนกลางนะคะ
ยังไงดีคะให้คนจำไปได้นานๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต แต่ผมขออนุญาตตอบนะ
เอ่อครับขอบคุณครับนะฮะ ก็เป็นคนคิดค้นฮะ ปลาทูมหาชัยคือหน้าเลิศเชิดหยิ่งคือหมายความว่าเป็นปลาทูสดสามารถไปทำเมนูได้สามสี่สิบเมนูนะครับแต่ถ้าหน้างอคอหักนั่นคือปลาทูนึ่ง ทำทำได้แค่ไปทอดจิ้มน้ำพริกอย่างเดียวนะฮะแต่ความหมายก็คือปลาทูในประเทศไทยเหมือนกันนะฮะ อีกเรื่องนึงที่ผมจะเพิ่มเติมคุณปลายด้วยนะแล้วก็ท่านสื่อมวลชนทั้งหมดเลยว่า ชมรมร้านอาหารจังหวัดสมุทรสาครก็จะรับไม้ต่อหลังจากหมดงานปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมครั้งที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบสองแล้วเนี่ยชมรมร้านอาหารในจังหวัดสมุทรสาครทั้งหมดนะครับก็จะมีเมนูปลาทูให้ทานถึงเดือน กุมภาพันธ์นะฮะ คือหมดจากงานที่ห้าวันแล้วเนี่ยชมรมร้านอาหารยังรับต่อไปอีกสี่เดือนนะฮะทานได้ตามร้านอาหารต่างๆได้เลยนะครับเรารับไม้ต่อเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องถ้ามาห้าวันแล้วหมดงานนี้ไปทานได้ตามร้านอาหารต่างๆนะครับนะฮะในราคาพิเศษแล้วก็สุดอร่อยด้วยนะครับชมรมร้านอาหารสมุทรสาครนะฮะพร้อมเต็มที่เลยนะครับนะฮะ รวมทั้งสมาคมผู้ประกอบการอาหารด้วยนะครับอันนี้ดูแลทั้งประเทศนะครับยืนยันเลยครับว่าสู้เต็มที่ครับ
อร่อยที่สุดไม่ว่าที่สมุทรสาครหรือจังหวัดต่างๆนะครับและโดยเฉพาะยิ่งอุดมสมบูรณ์คือ ปลาอ่าวสมุทรสาครเนี่ยหน้าอ่าวเนี่ยนะครับจะกินอร่อยที่สุดนะครับยกตัวอย่างผมทานปลาทูผมจะมองเลยบอกวันนี้ไม่ใช่ปลาสมุทรสาครเป็นปลาชะอำปลาไหน
ค่ะ
บุคลิกลักษณะมันจะไม่เหมือนกันแต่ถามว่า อธิบายได้ไหมผมเองเรียนตรงๆว่า ผมกำเนิดค้าปลามาทำการค้าปลาทูมาหลายสิบปี ตั้งแต่อายุไม่ถึงยี่สิบปีนี้เจ็ดสิบกว่าก็อย่างน้อยห้าสิบปีนะ เรื่องปลาผมค่อนข้างจะรู้มากคนอื่นนิดหนึ่งหรืออาจจะไม่น้อยคนอื่นเพราะฉะนั้น การปลาทูนั้นผมเรียนตรงๆว่าที่ไหนๆก็สู้สมุทรสาครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้ก็ได้สื่อมวลชนพูดประชาสัมพันธ์แล้วก็ลองดูแล้วปลาโลห้าสิบบาทผมเชื่อว่าซื้อที่ไหนก็ไม่มีนะฮะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเรื่องผมเรียนตรงๆเมื่อกี้มีพวกพวกบางคนบอกว่าฤดูเดือนนี้อร่อยที่ไม่ใช่
ต้อง ค่ะ
ปลาสมุทรสาครนี่อร่อยตลอดทั้งปีแต่ต้องเป็นปลาแถวบริเวณปากอ่าวนี่นะครับเพราะฉะนั้นเเป็นที่ เชิดหน้าชูตาของจังหวัดนะครับเหมือนสมัยก่อนนี่นะครับ ส้มบางมดนะครับส้มบางมดผมเรียนนี่นะว่าน้ำไม่ได้เพราะว่าเป็นสองน้ำแม้กระทั่งลิ้นจี่สมุทรสงครามนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนตรงๆว่า สองน้ำไม่ว่าผลไม้หรือฝรั่งกันเหมือนกันนะสองน้ำที่อร่อยกว่าผมก็มีข้อเสนอแค่ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ปลาทูก็เช่นเดียวกันสมุทรสาครนี่แหละค่ะอร่อยมากๆเลยมีเพิ่มเติมอีกไหมคะเอาอีกท่านหนึ่งค่ะอ๋อเชิญค่ะ
ก็เมื่อกี้
ประเทศไทยเท่าไหร่นะฮะเมื่อ หลายสิบปีก่อนนะครับพม่าเนี่ยไม่ค่อยมีใครไปจับ เรือประมงไทยไปจับมาเนี่ยตัวใหญ่มาก ประมาณแปดตัวเจ็ดตัวเก้าตัวอะไรเนี่ย แล้วปลาอยู่ยาวนานเนี่ยนะฮะหนังหนาเวลาไปนึ่งมาเนี่ยนะ หนังแตกฮะเราต้องเอาน้ำตาลไปโรย หนังถึงไม่แตกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ เรือประมงไทยก็ไปทำการจับมาเดี๋ยวนี้ทั้งพม่าทั้งไทยไอ้ตัวอย่างที่ผมว่าไม่มีแล้วก็ รับปลาคล้ายคลึงกันนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ เป็นไรค่ะมีปลาทูใช่ไหมคะปลาทูค่ะมอบให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ <laughs> มอบปลาทูสาวให้ท่านรองผู้ว่าไปเลยค่ะ <laughs> เอ รอนักข่าวด้วยนะคะ อ่า ค่ะ มอบของที่ระลึกให้กับคุณมณฑลไกรวัฒนุสรณ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับตัวแทนหอการค้าสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์มมรเดิน <laughs> ต้องไหว้ไปในหลายจุดค่ะกว่าจะมาลงท้องอร่อยๆที่สมุทรสาครนี้นะคะ
อันนี้ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นผู้แทนของชาวสมุทรสาครมอบของที่ระลึกให้กับคุณปลายครับผมเรียนเชิญเลยครับและไปถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
อ๋อ โอ้ยขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมอบมอบของให้คุณปลายก่อนครับ ถ่ายรูปด้วย
ไม่เป็นไรค่ะเราเลือกกระจายรายได้กันนะคะ
เป็นปลาทูไซส์ที่เราต้องบอกว่ากำลังทานอย่างแท้จริงบางคนเลือกแต่ตัวใหญ่ๆจริงๆไม่ใช่นะครับ
โอ้ อร่อยไม่เท่านะต้องบอกเลยว่าปลาทูตัวเล็กๆอย่างที่ไต่วง
ครับ เอ่อข้าวต้มปลาทูนะครับกระทะยักษ์หรือหม้อยักษ์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้คือต้องใช้น้ำเดือดน้ำเดือดเดือดเลยใช่ไหมคะแล้วก็น้ำซุปเดือดเดือดนะคะจากนั้นเนี่ยก็ใส่ปลาทูสดๆของท่าฉลอมลงไป โอ้โหมีหลายท้องรออยู่ค่ะท่านรอง ค่ะใส่เยอะก็ได้ค่ะ มีหลายท้องรออยู่ มันต้องน้ำเดือดๆเลยใช่ไหมคะมันจะได้ไม่คาวอ่า พอแล้วอันนี้เพิ่มรสชาติความอร่อยให้กลมกลืนกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอุ้ยแค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วค่ะ ตามด้วยผัก โอ้โห สีสันนี่น่ารับประทานมากค่ะท่านรองค่ะ
ก็ใส่ใบกะเพราอ่ะ
อันนี้ถือว่าปลาสุกหรือยังคะ ปลาที่ใส่ลงไป ใส่ใส่ไปเท่าไหร่ถึงจะสุก แป๊บเดียวก็สุกแล้วใช่ไหมคะ นะคะ ค่ะ แน่นๆเลยนะคะ ค่ะ นี่คือเมนูพิเศษของกลุ่มพลังสตรีขายแค่สิบบาท สิบบาทเท่านั้นอร่อยหน่อยค่ะเรียบร้อย
แต่ความหมายก็คือขายทั้งหกวันตลอดงาน
ค่ะอ้าวรองถือ ร้อนค่ะ นี่แหละของดีของเด็ดสดสดร้อนๆเลยค่ะอาจารย์พมรคะ
ครับผมใช่ครับต้องปรุงสุกอย่างนี้สดๆอร่อยแล้วก็มีโอเมก้าสามเลยนะครับปลาทูนี่มีโอเมก้าสามสูงมากทางวิทยาศาสตร์ ครับในโต๊ะอาหารนะครับขนมจีนนี่ ขนมจีนน้ำยานะครับแต่เป็นน้ำยา
ปลาทู โอ้ขนมจีนน้ำยาปลาทู โอ้โห
และโดยเฉพาะยิ่งปลาทูแบบโบราณนะครับที่เราเรียกว่าปลาทูต้มเปรี้ยวหวานเนี่ยนะครับ